แล้วก็ฉีกมุมซองแบบนี้นะคะ ageless มันจะชอบน้ำอะค่ะ ใช้เนี่ยข้างหนึ่งใช้แค่นี้พอ
ครับ
น้ำก็ส่งไปให้
อันนี้คือเริ่มทาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเนี่ยเมื่อกี้ยังเหลืออยู่ค่ะ
ก็คือป้ายเพียง
เฉยๆเลยค่ะ
นิดหน่อย ป้ายให้แบบว่าให้ทั่วๆตามที่เราต้องการ
ใช่แล้ว
ที่จะให้รู้รอยนี่
คงแล้วก็คงหน้านิ่งเอาไว้ ถ้ามีหางตาตกก็ป้ายไปถึงนี้เลยค่ะมันจะช่วยดึงได้
ปกติเวลาป้ายเสร็จนี่ก็คือใช้เวลาประมาณนานกี่นาทีครับ
เดี๋ยวคงหน้านิ่งเอาไว้แล้วก็พัดลมเป่าก็ได้แป๊บเดียว
อ๋อพัดลมเป่าใช่ไหม
พี่หนูขอยืมพัดลม
แล้วตอนนี้เวลาเราป้าย ครีมลงไปนี่รู้สึกไงครับมันเป็นอาการ
ต้องให้คงหน้านิ่งเอาไว้ก่อน
แบบเย็นๆหรือว่า
ยังไม่ต้องพึ่ง
ตึงๆอะไรแบบนี้ครับ
โอเคสักครู่นะคะขออนุญาตนะคะ เป่าไว้เลยจะได้แห้งเร็ว
ให้ดีคือเป็นพัดลมเป่าจะโอเคกว่าใช่ไหม
ใช่มันก็จะได้แห้งเร็วขึ้น
ให้เลย
จะได้ซึมเร็วขึ้นมันจะรู้สึกตึงๆเหมือนไม่สบายตาอยู่ประมาณสัก 4-5นาที
อ๋อครีมก็จะช่วยทำให้ตึงเร็วอ๋อก็คือตอนนี้ก็ตึงแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ตึงขึ้นเยอะเลย
ตึงขึ้นเยอะแล้ว
เห็นชัดเลยนะ ค่ะแม่โอ๊ต สวัสดีค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวเชื่อนะ
อ๋อค่ะพี่เพน
<laughs> ครับเดียว
ได้ค่ะพี่เพนพอดีว่านุ่นติดเทสสินค้าอยู่เลยรับโทรศัพท์ไม่ได้
ทีนี้กลุ่มที่เป็นพวกดารานักแสดงก็ใช้เยอะสิฮะ
ค่ะพี่เพนเดี๋ยวนุ่นส่งให้เลยตอน ใช่
ใช้เยอะใช่ไหมครับ
ส่งไปที่ไหนคะพี่เพนเชียงใหม่ใช่ไหม
เพราะครีมมันได้ผลโดยฉับพลันอย่างเงี้ย
โอเคประมาณอีก2 วันค่ะก็มาเดิน เช้าเลยนะคะ
อันนี้เคล็ด
ประมาณนี้ค่ะพี่เพนเดี๋ยวนุ่นโทรไปนะคะ
ลับอย่างหนึ่งของพวก กลุ่มพวกดารานักแสดงอะไรพวกนี้ก็ใช้ในใช้อย่างนี้เยอะ
ใช่อันนี้คือหายแล้วนะคะเห็นไหมเนียนไปเลยเดี๋ยวนุ่นถ่าย
เนี่ยเลย
after
ชัดเจนเลยอะ เปลี่ยนแปลงโดยฉับพลัน
ใช่ค่ะหลายคนจะถามว่ามันได้ทำไอ้นี่หรือเปล่าได้แบบตัดต่อภาพหรือเปล่า
<laughs> ก็ Amazing
ไม่ได้ตัดต่อของจริงด้วย เดี๋ยวเราเปรียบเทียบให้ดูแล้วเดี๋ยวทาหวานคิ้วมันนะของ
นี่ต้องบอกว่าว้าวว้าวว้าว
อันนี้คือจะเป็นแบบร่องคิ้ว
ส่วนร่องคิ้ว
แต่สมมติว่าถ้าใช้บำรุงก่อนนอนก็โอเคนะคะมันจะช่วยแบบบล็อกไปเลย อย่างตอนเช้าเรายังมียิ้มยังมีหัวเราะอาจจะกลับมาได้เพราะมันเป็นเนื้อ
ทุกครั้งก่อนป้ายครีมก็คือต้องให้ผิวชุ่มตลอด
ใช่ค่ะ เพราะว่าน้ำมันจะช่วยทาครีมเข้าสู่ผิวได้ง่ายกว่า แต่ว่าอย่าน้ำเยอะไป แล้วก็ครีมไม่ต้องเยอะเกินไป โทษ สักครู่นะคะ รอมันแห้ง
ใช้พัดลมเป่า
เนี่ย ใช้ยังไม่ถึงครึ่งซองเลยค่ะ
ครับ นี้ซองนึงก็คือประมาณได้ประมาณ 2-3 ครั้ง
เที่ยวซอง 3 วัน มันสามารถได้เลยค่ะ
ตอนนี้ตรงคิ้วก็เริ่มหายแล้ว
เริ่มละ แต่ว่าตรงนี้ชัดมาก
ตรงใต้ตาชัดเจนมาก
ใช่มันจะมีส่วนผสมของโบท็อกอ่อนๆนะคะ โบท็อกใช้ฉีดแต่ว่านี่ใช้วิธีการซึมเข้าไป
ใช้วิธีซึม
ใช่ มันก็เลยตึงกระชับขึ้นเนี่ยค่ะ เริ่มตึงแล้วนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ก็รอแห้งรออะไรก็ผู้หญิงก็แต่งหน้าได้ตามปกติ แต่ว่าต้องเว้นเครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของ oil base อะค่ะ มันจะทำให้คืนสภาพ
อ๋อคือ
พวกแบบเครื่องสำอางที่มีส่วนผสมน้ำหรืออะไรเงี้ย อาจจะ
แต่ถ้าเกิดว่าใช้ป้ายครีมเข้าไปแล้วทีนี้ก็คือแต่งหน้าได้ตามปกติใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติมันกลับคืนมาก็อาจจะป้ายครีมหลังแต่งหน้าเสร็จอีกนิดนึง
อ๋อป้ายครีมแล้วแต่งหน้าได้
ใช่ มันก็จะช่วยได้แค่ค่ะเริ่มหายละ เริ่มตึงละ
แล้วเป็นร่องใหญ่ๆอย่างที่เคยเห็นใน
ค่ะ
วิดีโอในที่ลงอยู่ที่เป็นผู้ชาย
อันนั้นคือคนต่างประเทศ
นะ ก็ได้เหรอครับ
หายค่ะ
มันร่องใหญ่มาก
ใช่เขา
ก็แต่งได้เลย
ป้ายคือเขารู้จังหวะวิธีการป้ายของเขาแหละ เช่นน้ำมันต้องขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ต้องป้ายครีมประมาณไหน
ใช่ ก็ใช้ไม่เยอะค่ะ อ่ะ อันนี้คือหายไปแล้วเห็นไหมคะ แต่อาจจะมีรอยบ้างแต่ว่าหายขึ้นเยอะ
หายเลย
ลองทาร่องแก้มไหม เดี๋ยวขออนุญาตครบสุดเลย
ค่อนข้างชัดเจน <laughs> ตอนแรกว่าเป็นการตัดต่อ อันนี้เห็นด้วยตาแล้วเชื่อ
ว้า
<laughs> แต่ถุงใต้ตาเมื่อกี้ชัดเจนเลยนะ
ว
ตอนนี้เนียนใต้ตาเนียนขึ้นเยอะเลย
ใช้แค่นี้พอนิดเดียว ก็น้ำมัน ป้ายลง เก็บถุง ป้าย นี่ไปอินฟัน
เพราะว่าคือครีมไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
เพราะได้อย.ของ
ทุกประเทศเลย
ก็คือของไทยก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
ญี่ปุ่นด้วยอะไรด้วย ประเทศที่ผ่านยากๆได้หมดแล้ว
ได้หมดเลย
ใช่ อเมริกาอย่างเงี้ยผ่านยากมาก
แล้วตอนนี้มีทั้งหมดกี่ประเทศนะครับที่
150 กว่าประเทศค่ะที่เราทำการตลาด
จำหน่ายอยู่ 150 กว่าประเทศ
ตอน ต่อเลยค่ะ อันนี้นุ่นยังทาน้อยอยู่ ยังไม่ได้เช็ดออกมาก ตลอดมัน อันนี้หายไปแล้วเห็นไหมคะเรียบไปเลย
อืม ตรงคิ้วก็หายไปแล้ว
ใช่เอาพัดลมเป่ามันจะง่าย
ถุงใต้ตาก็ชัดเจน
ใต้ตาชัดมาก
ร่องก็เริ่มหายแล้ว
นี่ค่ะสินค้าแบบนี้ขายง่าย
ดูในวิดีโอ ใน Facebook ตอนแรกไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ มาหาหนูเองเลยใช่ไหม
อันนี้มาเห็นด้วยตาโอเค
ร่องแก้มเริ่มตื้นแล้วเห็นไหมคะ
อืม
ข้างนี้ที่เป็นเส้นชัดเริ่มตื้นละ
พอเป็นลักษณะนี้แล้วทีนี้ก็คืออยู่ประมาณ8-9 ชั่วโมงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าอาจจะใหม่ๆทาแรกๆคนที่เพิ่งเคยใช้อาจจะ
อืม
4-5 ชั่วโมงแล้วแต่สภาพอากาศที่เราอยู่ด้วยเช่นถ้าทำงานในออฟฟิศอาจจะอยู่ได้นานกว่าเพราะเหงื่อมันไม่ออก
เพราะอยู่ ในที่ที่เป็นที่ร่มแล้วก็ในห้อง
ใช่ค่ะไม่ได้เหงื่อออกไม่ได้อะไร
สภาพเย็น แต่ก่อนอยู่ด้านนอกก็คืออาจจะ4-5 ชั่วโมง
มันคล้ายๆ makeup ปกปิดแต่ว่า makeup ตัวนี้ช่วยให้มันกระชับได้เหมือนเราออกกำลังกายเล่น weight
อืม กระชับด้วย ครับ
ก็กระชับ
อืม
อันนี้เริ่มตื้นขึ้นละแต่ว่าเมื่อกี้นุ่นทาไปนิดเดียว ลองแป้งดู นุ่นทำ before after ให้นะคะแล้วเดี๋ยวส่งให้นะ
แต่ใต้ตานี่ชัดเจน
ใช
ชัด่มากเลยนะครับ ภาพถ่ายตอนแรกกับตอนนี้ต่าง
โอเค
นะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ